คุณภาพพื้นฐานชีวิตที่ดีของมนุษย์ คือการมีสุขภาพที่ดี แต่ปัญหาสุขภาพในวัยบั้นปลายของชีวิต ก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย การไปหาหมอที่โรงพยาบาล ช่างเป็นเรื่องยากลำบากเหลือเกิน สองตายายต้องตื่นแต่เช้าตรู่ ออกเดินทางจากบ้านมาโรงพยาบาล เพื่อนั่งรอพบหมอ เหลียวซ้าย แลขวา มีแต่คนป่วยทั้งนั้น รีบกดบัตรคิว วัดความดัน นั่งรอตรวจ เป็นการรอที่ไร้ซึ่งจุดหมาย ไม่รู้จะถูกเรียกชื่อตัวเองเมื่อไหร่ กี่โมง อาหารเช้าที่เตรียมมาต้องทานประทังความหิว เพื่อให้มีแรงรอเสียงเรียกชื่อของตัวเองต่อไป แม้ว่าการมาโรงพยาบาลแต่ละครั้ง จะต้องมาพบกับสภาพเช่นนี้ แต่ทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุอย่างสองตายายนี้มีไม่มาก แม้ไม่อยากยอมรับ แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น คงต้องยอมจำนนโดยดี ภาพการมาโรงพยาบาลแบบเดิมเหล่านั้นจะกลายเป็นภาพจำที่ไม่อยากให้จำอีกต่อไป เพราะจะถูกแทนที่ด้วยระบบบริการ ทางเดินที่สะดวก ปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้สูงวัย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน คลินิกผู้สูงอายุแบบผสมผสานและบูรณาการครบวงจร ในรูปแบบบริการเบ็ดเสร็จ One Day Stop Service อันประกอบไปด้วย แพทย์ ทันตแพทย์ แพทย์แผนไทย นักกายภาพ และกิจกรรมบำบัด เภสัชกร พยาบาลเชี่ยวชาญด้านผู้สูงวัย และระบบการดูแลส่งต่อ รวมถึงระบบการดูแลต่อเนื่องที่บ้านและชุมชน ให้บริการครบวงจร ทันสมัย โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ การบริการประทับใจทั้งในโรงพยาบาลและดูแลต่อเนื่องที่บ้าน มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาโรงพยาบาล สูงวัยสุขภาพดี ที่นี่โฮงยาไทย